ทำไมต้องซื้อบ้านด้วย เพราะว่าค่าเช่าบ้านไม่ต้องจ่ายภาษีไม่ต้องจ่ายอะไรเยอะแยะ เช่า สามสิบ ปีเนี่ยค่าเช่าขึ้นปีหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์เสียไปเท่าไหร่ ค่าบ้านเราผ่อนมันลดลงไปเรื่อยๆ เราผ่อนรวมกับดอกเบี้ยก็จริง แต่ว่ามันคิดเป็น สามสิบ ปี สวัสดีค่ะ Gift Thongpia realtor ที่แมริแลนด์ ดี ซี เวอร์จิเนียนะคะ มีคนหลายคนถามว่าทำไมต้องซื้อบ้านด้วย เพราะว่าค่าเช่าบ้านก็คือไม่ต้องจ่ายภาษีไม่ต้องจ่ายอะไรเยอะแยะ เช่าดีกว่าไม่ต้องรับผิดชอบเยอะใช่ไหม อันนั้นก็คือเป็นมุมมองอีกอย่างหนึ่งที่คนทั่วไปเขาก็บอกว่าเออเช่าไม่ต้องมีความรับผิดชอบเท่าไหร่ ไม่ต้องมากังวลเรื่องผ่อนบ้านเหมือนแบบซื้อใช่ไหมคะ อะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ว่ามันก็มีข้อเสียเยอะ ฉะนั้นวันนี้นะคะกิฟขอจะมาแนะนำข้อดีข้อเสียเกี่ยวกับการซื้อหรือเช่าดีนะคะ เอาเป็นว่าพูดเรื่องเช่าก่อน คือข้อดีของการเช่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยถูกไหมข้อดีก็คือว่าอย่างที่พูดก็คือไม่ต้องมากังวลเรื่องรับผิดชอบค่านู่นค่านี่อย่างเช่นคนที่อยู่คอนโด <laughs> background คนที่อยู่คอนโดเนี่ยค่าค่าคอนโด fee เนี่ยค่อนข้างจะสูงมากนะคะ คือคอนโด fee ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย หรือว่าแบบอยู่ที่ตึกสวยๆ งามๆเขาได้อยู่แบบหรูหราราคาเช่าก็แพงไปด้วย แต่ว่าไม่ต้องรับผิดชอบค่าคอนโด fee ค่าอะไรต่างๆ ที่เสียหายในบ้านเงี้ยก็คือแค่โทรไปบอกเหมือนกับเราเป็นแบบ concierge service นะคะ โทรไปบอก front desk บอกว่าโอเค อันนี้ leak อันนี้นั่นเขาก็วิ่งขึ้นมาซ่อมให้ อันนั้นคือข้อดีมาก หรือถ้าเช่าบ้านเนี่ย บ้านเป็นหลังคือคนเช่าเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดหญ้าการดูแลความสะอาดอะไรต่างๆ คือว่าเราไม่ได้maintain พวกแบบหลังคา หรือว่าแอร์อะไรต่างๆ พวกนั้นคือไม่ไม่ใช่หน้าที่เราแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยเราก็ต้องทำเหมือนกัน อย่างที่บอกมันก็มีข้อดีว่าเราไม่ต้องรับผิดชอบ เราก็คืออยู่ไปจ่ายเงินค่าเช่าไป อย่างนั้นมันก็ ไม่ต้องกังวล แล้วมาฟังข้อเสียก่อน ข้อเสียของการเช่าบ้านเนี่ยหนึ่งละค่าเช่าขึ้น โดยเฉพาะปีนี้นะคะ หลังจากโควิดเนี่ย บ้านก็ขึ้นไปด้วย ราคาเช่าก็ขึ้นไปด้วย คือภายในต้นปีถึงถึงประมาณ September ถึงประมาณนี้ค่ะ กุมภาตอนนี้วิดีโอนี้อยู่ที่กุมภาเนาะมันขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ นี่มาจาก Northern Virginia Realtor Association เขาบอกว่าค่าเช่าเนี่ยขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์คิดดูนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ของค่าเช่านี่เป็นเท่าไหร่ พูดง่ายๆเลย ถ้าเราจะ continue เช่าบ้านเนี่ย เราก็ต้องเตรียมว่าหนึ่งละเราจ่ายค่าบ้านให้คนอื่น ไม่ใช่เป็นของเรา เราไม่ได้เป็นเจ้าของไม่ได้ทำอะไรก็ต้องมานั่งเออเนี่ยกังวลว่าทำแล้วจะต้องมามาเจ้าของบ้านเขาก็ต้องมาว่าไหม neighborhood เป็นยังไงโน่นนั่นนี่หลายอย่างนะคะข้อเสียมันก็เยอะ เอามาพูดข้อดีของการซื้อเนาะมันดีเยอะเลยนะคะ คือบางคนเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจว่าอย่างเช่นผ่อนบ้านเดือนละ สองพัน แล้วก็ถ้าซื้อบ้านเนี่ยเป็นของตัวเองเพิ่มมาอีก ห้าร้อย อย่างเงี้ย สองพันห้าร้อย ได้บ้านเป็นของตัวเองดีไหมคะ คือมันยังไงมันก็เป็นมันมันมีความภาคภูมิใจมากกว่า โดยเฉพาะเราอยู่ประเทศอเมริกาเนี่ยนะคะเออเราเป็นเหมือนกับว่าเอ่อ เขาเรียกว่าคนชั้นสองเนาะว่าไปแล้ว ถึงแม้เราเป็น citizen ก็ตาม แต่ว่าเราก็ไม่ได้เป็น native American หรืออะไร ฉะนั้นถ้าเรามีบ้านมีสมบัติเนี่ย เรามีความรู้สึกภูมิใจมาก เหมือนกับเฮ้ยเราเป็นเหมือน American Dream เลย เราอยู่ประเทศนี้ เราเสียภาษี เรามีบ้านของเราเอง แล้วเราก็ใช้ชีวิตเหมือนกับสบายอะว่าอย่างนั้นเถอะภูมิใจ คือการซื้อบ้านข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ โอ้ยหลายอย่างมาก แต่ว่าวันนี้ก็คืออาจจะไม่ cover เยอะทุกๆหมด ก็คือคลิปจะพูดคร่าวๆก็คือว่าหนึ่งละค่าบ้านเราผ่อนเนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆ เราผ่อนรวมกับดอกเบี้ยก็จริง แต่ว่ามันคิดเป็น สามสิบ ปีนะคะ ดอกเบี้ยเนี่ยเวลาเราซื้อปุ๊บเขารวมให้เลยว่าผ่อนสมมติผ่อนเดือนละ สองพันห้าร้อย เอาตัวอย่าง สองพันห้าร้อย นั้นน่ะสามสิบ ปีค่ะ <laughs> คิดดูถ้าคุณอยู่บ้านเนี่ยเช่า สามสิบ ปีเนี่ยค่าเช่าขึ้นปีหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์เสียไปเท่าไหร่ ฉะนั้นเป็นเจ้าของบ้านผ่อนไป สามสิบ ปี ซื้อดอกเบี้ยตอนนี้ถูกมาก แล้วก็พอดอกเบี้ยถูกเราได้ล็อก interest rate ต่ำแล้วเราก็ cover ไปเลยอีก สามสิบ ปี ยังไม่พอนะคะ ดอกเบี้ยบ้านที่เราผ่อนไปเนี่ยสามารถไปหัก tax ได้ด้วย คือจะมีที่ไหนใช่ไหมคะว่าเออเรามีบ้านของตัวเอง แล้วเราก็ได้ดอกเบี้ยไปหัก tax ดีกว่านั้นอีกค่ะ ถ้าถือไว้บ้านเนี่ยโฮไว้เกิน สาม ปีหรือ สี่ ปีขึ้นไปกำไรแน่นอน เขาเรียกว่า in appreciation นะคะ บ้านเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะส่วนใหญ่บ้านที่เราซื้อไม่ค่อยตกนะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันมีbubble จริง แต่ตอนเนี้ยง่ายๆ คนจีนเนี้ยตอนเนี้ยเขาหันเอาเงินมาลงทุนที่อเมริกาทำอะไรคะ ซื้อที่ค่ะ ซื้อที่ซื้อบ้าน เพราะว่าเมืองคนจีนเนี่ย native ของเขาคือเขาเหมือนกับว่าคนมันเยอะอยู่แล้วที่เขาก็ใหญ่ แต่เขาชอบคือ policy ของเขาเนี่ย expand ขยายอำนาจ แล้วก็ซื้อที่ซื้อบ้านคือแบบเงินสดเยอะมากสำหรับนี้นะคะ ฉะนั้นคือไม่ต้องคิดเลยค่ะ ถ้าเกิด compare ระหว่างเช่ากับซื้อ ควรจะซื้อ ถ้าซื้อได้แล้วก็ผ่อนได้ในราคาที่มันไม่สูงเกินไป ไม่ต้องแบบหนักตัวหรือว่าไม่ต้องมี pressure อะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งเรามีความภาคภูมิใจเป็นบ้านของเราเองจะแต่งยังไงก็ได้ เพราะว่าแต่งบ้านเป็นของตัวเองมันภูมิใจจริงๆนะคะ แล้วก็จะเชิญเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเออบ้านฉันเองนะไม่ต้องห่วง คือเราก็ follow rule อะไรต่างๆ แต่ว่า maintenance มันก็มีเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าก็เหมือนเราซื้อรถเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแท็กทายอะไรต่างๆ พวกนี้มันก็ต้องเก็บเงินไว้สำหรับการดูแลนะคะฉะนั้นมีคำถามอะไรเกี่ยวกับซื้อเนี่ยดูวิดีโออื่นๆที่กิฟทำไปด้วย คือให้ความรู้หลายหลายหัวข้อมาก แล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามส่วนตัว อยากจะปรึกษาเรื่องซื้อขาย หรือว่าจะเตรียมตัวยังไงในการซื้อบ้าน ก็โทรมาได้เลยนะคะ สองศูนย์สอง เจ็ดสี่หก สี่สองสามแปด เบอร์ตรงนะคะ หรือว่าติดตามทาง YouTube นี้ค่ะ อยากจะได้หัวข้ออะไรเพิ่มเติมติดต่อกิฟอีกทีนะคะ เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
Hi, I'm Glenn.
Hi, I'm Gift.
If you or someone you know is looking to buy, sell, or invest in real estate here in the D C area, we want to talk to you.
Contact us, and we also are licensed in Maryland, D C, and Virginia. Would love to serve you.
Call us at seven oh three, seven oh seven, zero three three four, or you can visit us on the web at two three homes dot com.